อาการดีขึ้น กินได้ มีความสุข หัวเราะเสียงดัง แต่พอวันรุ่งขึ้น เธอมาบอกกับเราว่าเธอท้องเสีย เธอป่วยอีกแล้ว
Sei gegrüßt.
Bin aber froh, dass du da bist.
Ja, ne, ich auch, dass du jetzt da bist. Dann hätten wir noch 3 Tage warten müssen.
Ja.
Ja.
มาถึงก็บริการลูกเลย
Hab ich jetzt geärgert.
เธอจะดื่มอะไร
Ich habe aber nur aus dem Kahn.
เธอจะกินอะไร
Ich sage doch. Ich sage, ich habe meine ganzen Tabletten genommen. Alle. Ich habe gesagt, ja, alle. Ich sage, mir wurde immer gesagt, nicht die Tabletten weglassen, wenn man irgendwelche Sachen hat. Ne?
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตอาการของแม่ย่า อาการของเธอน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ น่าเป็นห่วงอะไร วันแรกที่เราไปหาเธอ ตอนที่เธอเปิดประตูครั้งแรกเราจะเห็นว่าเธอแบบหน้าตาแบบซูบซีดมาก แต่หลังจากที่เราได้คุยกับเธอประมาณสัก5ชั่วโมง ตอนที่เรากลับ เธอมีอาการที่ดีขึ้นมาก เธอบอกโหยฉันตอนนี้มีความสุขมากๆ มีความสุข ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกแบบอาการฉันดีขึ้นประมาณนั้น แล้ววันรุ่งขึ้น เราก็พาแม่ย่าไปทานอาหารจีน เธอก็มาเล่าให้ฟังว่า เธอรู้ไหมเมื่อคืนฉันนอนหลับฝันดีมาก แล้วพอวรุตาไปเห็นเธอกินอาหารจีน ปกติเธอทานแค่จานเดียวพร้อมกับสับปะรดทอดที่ราดด้วยน้ำผึ้ง คือเท่านี้สำหรับเธอนั่นก็คืออิ่มแล้ว แต่วันนั้นสิ่งที่แปลกประหลาดนั่นก็คือเธอกิน2จานเต็มๆตามไปด้วยของหวาน ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเห็นเลย แล้ววันนั้นได้เห็นครั้งแรก มันก็เลยเป็นความแบบความสุขความชื่นใจที่เราได้เห็นเธอแบบมีอาการดีขึ้นกินได้มีความสุขหัวเราะเสียงดัง แต่พอวันรุ่งขึ้น เธอมาบอกกับเราว่า เธอท้องเสียเธอป่วยอีกแล้ว ซึ่งแม่ย่าเธอจะมีอาการ ท้องเสียกินอะไรก็ท้องเสีย จากน้ำหนักที่เธอเคยมีมาตรฐานเคยมีตลอดซึ่งเธอกำหนดเอาไว้ว่าน้ำหนักเธอต้องเท่านี้นั่นก็คือประมาณ55กิโล แต่หลังจากที่เธอกินอะไรท้องเสียกินอะไรท้องเสียเธอเหลือน้ำหนักประมาณ51กิโลเธอก็บอกว่าอย่าลดลงไปกว่านี้อีกนะเพราะตอนนี้ คือน้ำหนักลดตัวเธอก็บางลงบางลงทุกวัน แล้ววันที่เรามาถึงนะคะ ตามหมายกำหนดการแล้วเนี่ยแม่ย่าจะต้องเข้าไปอยู่โรงพยาบาลเพราะคราวที่แล้วที่เธอมีปัญหาป่วย หมอก็ได้มาวินิจฉัยแล้วก็บอกว่าให้เธอเข้าไปตรวจอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเช็คอีกรอบหนึ่ง หมอก็เลยนัดตรงกับวันที่เรามาถึงพอดีแล้วเผอิญว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นความโชคดีหรือโชคร้าย เธอกินยาละลายลิ่มเลือด และเผอิญว่าหมอที่นัดเขาไม่ได้บอกว่าเธอจะต้องงดกินยาตัวนี้ก่อนที่จะไปหาหมอประมาณ1วัน เสร็จแล้วเธอไม่รู้เธอก็กินยาพอกินยาไปหมอถามเธอได้งดยาตัวนี้ไหมบอกว่าก็ไม่มีใครบอกฉันก็ยังคงกินเหมือนเดิม สุดท้ายหมอบอกว่าอย่างนั้นกลับไปบ้านเหมือนเดิมแล้วนัดใหม่ แล้วก่อนที่มานัดหน้าเธอก็ไม่ต้องกินยาตัวนี้ แล้วช่วงระหว่างเนี้ย รอวันที่เธอจะเข้าโรงพยาบาล เธอก็มีอาการแบบ คือรู้สึกไม่ดี วันที่ลูกสาวของวันรับปริญญา เราก็เชิญเธอมาด้วย แต่เธอไม่สามารถที่จะมาได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราก็เสียใจ เสียใจตรงที่ว่าเราไม่อยากให้แม่ย่าเป็นอะไรเราอยากให้แม่ย่ามีสุขภาพดีแล้วได้มาร่วมเลี้ยงฉลองกับหลานที่ได้รับปริญญาร่วมพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวของแฟนของลูกสาวแล้วก็ครอบครัวของฝั่งเราด้วยซึ่งมันทำให้มีความรู้สึกแบบ คือสุขสดชื่นกันทั้งสองครอบครัวประมาณนั้น แต่พอมาณวันนี้ อาการของเธอ คือมันไม่ได้อยู่ในอาการที่เราจะทำให้เราได้สบายใจเลย เธอหวังไหมที่จะกลับไปประเทศไทยกับเรา ไปอยู่กับเราประมาณ3 เดือน เธอหวังมากเพราะเธอหวังว่า ถ้าเธอไปได้มันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเธอแล้วที่สามารถบินไปประเทศไทย แต่เธอบอกว่าถ้าเธอเป็นแบบนี้ เธอก็คงจะบินไปประเทศไทยไม่ได้ เพราะเธอไม่อยากให้เกิดอะไรเกิดขึ้นในระหว่างทาง ในระหว่างการเดินทาง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่อยากให้เกิด เธอก็ไม่อยากให้เกิด ไปถึงที่นู่น เธอก็ไม่อยากให้เกิด เพราะว่า เธอเป็นคนที่นี่อยู่ที่นี่มาเกือบตลอดชีวิตแม่ย่าอายุ 88 ปีแล้วนะคะ ฉะนั้นการที่แบบหมอบ้านเราเก่งขนาดไหนก็ตาม แต่ความ คุ้นเคย ความเชื่อมั่น ความไว้วางใจ เมื่อมันไม่มี มันก็ไม่สามารถที่จะ ไปสร้างได้ในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ไม่นานอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกแบบ ไม่รู้จะอย่างไร จะทำอย่างไรต่อไป เพียงแต่ว่าเราคอยดูอาการของเธอเท่านั้นเอง เพียงแค่ภาวนาให้เธอ อาการดีขึ้น แล้วที่หมอนัด ใน สเต็ปถัดไปนี่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการ ก็เรียกว่าเฝ้าระหว่างดูอาการของเธออะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะไปอยู่โรงพยาบาล 3 วัน เราหวังว่า เมื่อเธอไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว เธอได้กลับออกมาแล้ว เราหวังว่าอยากให้เธอได้มีอาการดีแล้วพร้อมที่จะบินไปกับเรา ความฝันความหวังนี้ไม่ใช่เฉพาะเป็นของแม่ย่า แต่เป็นของเราทั้งคู่ด้วยแฟนกับวรุตา เราหวังว่าการที่ เธอได้ไปอยู่กับเราที่นู่น การที่เธอได้เปลี่ยนบรรยากาศ การที่เธอได้อยู่ใกล้กับลูกชาย การที่เธอได้ทำในสิ่งที่เธอรัก เพราะเธออยาก เช็ดกวาดถูบ้าน เธออยากเย็บผ้า เธออยากทำอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่เรามีให้เธอทำเยอะมาก แล้วเธอได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่มันไม่หนาว แล้วก็เธอได้อยู่แบบ กับที่โล่งๆ เธอได้อยู่กับลูกชายอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนกับเป็นความฝันแล้วก็ความหวังของทั้งสองฝ่าย มันก็เลยตอนนี้เราก็เลยได้แต่ภาวนานะคะ ภาวนาขอให้แม่ย่า ได้มีสุขภาพดี ขอให้แม่ย่าได้มีโอกาสได้เดินทางกลับไปเมืองไทยพร้อมกับเรา ขอให้เธอได้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เธอตั้งใจทำ อีกไม่กี่วันแล้วที่เราจะกลับเมืองไทย แล้วในขณะที่แฟนของวรุตาเองเขาก็ขาเจ็บ เขาเจ็บมาจากเมืองไทย เพราะว่าก่อนที่จะมา เยอรมัน เขาก็พยายามตัดหญ้าในสวนให้เสร็จให้ไวที่สุด พอเร่งมาก แล้วมันก็เลยทำให้เขาเจ็บ พอเขาเจ็บแล้วมันก็เลยทำให้แบบ เออนะอะไรเงี้ย รู้สึกแบบความสุขมันจะน้อยลงอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็เลยตอนนี้พยายามที่จะให้เขานี่เดินให้น้อยที่สุด พักให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้ขาแบบกลับคืนมามีสุขภาพดีเหมือนเดิม ส่วนสมมุติว่า วัน ในช่วงระหว่างเราอยู่แล้วอาการของแม่ย่า ถ้าเกิดทรุดลง เราจะทำอย่างไรต่อไป เราจะอยู่ต่อหรือจะกลับไทย เรื่องของการตัดสินใจนี้วรุตาก็มอบให้แฟนเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าแม่ย่าก็คือแม่ของแฟน ฉะนั้นการตัดสินใจของแฟนจะเป็นแบบไหนอยู่ต่อหรือกลับ ก็เราก็ต้องดูกันต่อไปค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ก็ขอเป็น กำลังใจให้กับ แม่ย่า แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่มี พ่อแม่ บุพการีที่เรายังมีโอกาสได้ดูแลท่าน ก็อยากให้ทุกๆท่าน ได้ดูแลท่านอย่างเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย